สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 15:44 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังบริเวณท้องสนามหลวงในงานโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567ซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นในเดือนตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อมูลนิธิและผู้ป่วยมะเร็งเพื่อกระตุ้นเตือนและสร้างความตระหนักถึงโรคมะเร็งเต้านมและให้สตรีไทยมีโอกาสตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการนี้พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณของมูลนิธิ โอกาสนี้ทรงเปิดโครงการพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและผลการดำเนินงานมูลนิธิซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีเมื่อปี 2540 และเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับโรคมะเร็งอย่างต่อเนื่องทรงให้จัดตั้งโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสให้บริการสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่อยู่ในชนบทและห่างไกลทั่วประเทศโดยให้บริการทุกวันตามเวลาราชการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2557 ซึ่งดำเนินงานต่อเนื่องที่ผ่านมามีสตรีไทยรับการตรวจคัดกรองค้นหามะเร็งในระยะเริ่มแรก 15,275 คน ผู้มีปัจจัยเสี่ยงได้รับการเอ็กซเรย์ด้วยเครื่องแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์กว่า 140,000 คน พบความผิดปกติที่สงสัยเป็นมะเร็งเต้านม 12,573 คน และพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรก 4,644 คน สำหรับโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมนี้เริ่มดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2567 โดยที่กรุงเทพมหานครให้บริการตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน มีเป้าหมายคัดกรองค้นหาผู้มีปัจจัยเสี่ยงจำนวน 20,000 คน ให้ได้รับการตรวจด้วยเครื่องแมมโมแกรม พร้อมการทำอัลตราซาวด์จำนวน 7,200 คน คาดว่าจะพบผู้ป่วยมะเร็งในระยะเริ่มแรกประมาณ 80 คนหากมีการตรวจพบแต่แรกได้รับการวินิจฉัยและรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็ว ก็มีโอกาสสูงที่จะหายขาดได้ โดยจะส่งต่อเข้ารับการรักษาตามระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป จากนั้นพระราชทานบาลานซิ่งบราแก่ผู้แทนผู้ป่วยมะเร็งเต้านม และนายแพทย์สมยศดีรัศมี ประธานมูลนิธิกาญจนบารมี เพื่อเชิญไปมอบแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ โดย Balancing Bra เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในที่ทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง เพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ผลิตโดยแบรนด์สิริวัณณวรีและวาโก้ ภายใต้โครงการ Princess Collection 2024 นอกจากนี้ทรงออกแบบผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกโครงการ โดยแบรนด์สิริวัณณวรีเพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วย เสื้อยืด เสื้อโปโล กระเป๋า ขวดน้ำ และร่ม เพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติ โดยสามารถสนับสนุนสินค้าที่ระลึกทาง Lazada ชื่อร้านค้า Princess Collection และสามารถสนับสนุนสินค้าของมูลนิธิกาญจนบารมีได้ที่ www.kanjanabarami.org
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา 2565 วันที่ 2 และเชิญถุงพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย วันนี้เวลา 9:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากทั้งสองสถาบันเข้ารับปริญญาบัตรรวม 689 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่สร้างคุณค่าในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่และจังหวัดน่านอีกทั้งยกระดับผู้ประกอบการและทรัพยากรพื้นถิ่นด้วยงานวิจัยและพันธกิจสัมพันธ์ รวมทั้งร่วมมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในการปลูกป่าที่จังหวัดน่านเพื่อสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มุ่งพัฒนาให้นักศึกษามีทักษะสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน นอกจากนี้ยังเน้นการวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชนโดยสร้างชุมชนที่เข้มแข็งด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมรวมทั้งร่วมมือด้านการศึกษากับนานาชาติและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยมีจิตสาธารณะ ในช่วงบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กซึ่งประกอบด้วยขนมตุ๊กตาผ้าเช็ดตัวและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆจำนวน149ถุง ไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยที่มีเด็กเล็กในอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวและอำเภอแม่แตงณศูนย์พัฒนาเด็กอนุบาลและปฐมวัยตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวสำหรับนำไปใช้ในการเลี้ยงดูและดูแลเด็กเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 896 ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยณองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวเสร็จแล้วเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 620 ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยณหอประชุมโรงเรียนพร้าววิทยาคมอำเภอพร้าวเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ พร้อมกับลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยจำนวน3ครอบครัว ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่เกิดอุทกภัยและดินถล่มเกิดความเสียหายใน3อำเภอ155หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อนกว่า 3,000 ครัวเรือนและเสียชีวิต2ราย ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายลงแล้วการได้รับพระมหากรุณาอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลออกพรรษาพุทธศักราช 2567 วันนี้เวลา 7 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงศรีสว่างวงบุญจิตราดุลเป็นประธานตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 50 รูปที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเข้าไปรับพระราชทานบิณฑบาตณประตูศรีรัตนศาสดาวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเนื่องในเทศกาลออกพรรษาพุทธศักราช 2567 วันออกพรรษาหรือวันมหาปวารณาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเป็นวันสิ้นสุดระยะเวลาจำพรรษา 3 เดือนของพระสงฆ์เถรวาทที่ได้ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติธรรมในวัดแห่งเดียวตลอดฤดูฝนโดยพระสงฆ์จะทำสังฆกรรมหรือการปวารณาซึ่งถือเป็นข้อปฏิบัติตามพระวินัยสำหรับพระภิกษุเมื่อถึงวันนี้พุทธศาสนิกชนจึงถือโอกาสอันดีทำบุญตักบาตรเทโวและบำเพ็ญกุศล
องคมนตรีติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดชัยนาทและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ที่สำนักงานชลประทานที่ 12 อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการและคณะได้ติดตามภาพรวมสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 12 จากการระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาและการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานต่างๆ จากนั้นเยี่ยมชมการระบายน้ำด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กมีช่องระบายน้ำ 16 ช่องและทางระบายน้ำฉุกเฉินส่งน้ำให้พื้นที่เกษตรลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างรวม 7,500,000 ไร่ผลิตไฟฟ้าพลังสะอาดได้ 62.75 ล้านหน่วยต่อปี ในการนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะแก่กรมชลประทานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการสร้างความรับรู้ความเข้าใจเรื่องสถานการณ์น้ำที่ถูกต้องรวมถึงประชาสัมพันธ์การเฝ้าระวังการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและคลายความกังวลให้กับราษฎร ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการคลองระบายน้ำบางบานบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับฟังการบรรยายสรุปและเยี่ยมชมบริเวณพื้นที่ ซึ่งคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ดำเนินโครงการเมื่อปี 2562 ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการโดยการขุดคลองระบายน้ำสายใหม่ความยาวประมาณ 22.5 กิโลเมตรสามารถระบายน้ำได้สูงสุด 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อแก้ปัญหาคอขวดของแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มความสามารถการระบายน้ำช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากอำเภอบางบานอำเภอบางไทรเพื่อลดผลกระทบน้ำหลากและการท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำทั้งยังเป็นแหล่งน้ำสำรองเพื่อการอุปโภคบริโภค
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจรักษาประชาชนเนื่องในวันนวมินทรมหาราชที่จังหวัดมุกดาหาร วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมทั้งมอบกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน500ชุดแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุที่มารับบริการตรวจรักษาเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2567 โดยมีนายแพทย์วรวัฒน์แสงวิภาสนภาภรณ์ประธานกรรมการคณะกรรมการบริหารองค์กรแพทย์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธาน ซึ่งมีผู้มารับบริการจำนวน 501 คน กลุ่มโรคที่พบมากได้แก่ระบบจักษุกล้ามเนื้อกระดูกและข้อมีผู้ป่วยได้รับการส่งต่อรักษา 23 คน จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านแก่ผู้ป่วยติดเตียง 3 คน พร้อมมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชน ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้ผู้ป่วยที่ยากไร้ได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง
คณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่คณะบุคคลและประชาชนพร้อมใจนำแจกันดอกไม้ไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน อาทิกระทรวงการต่างประเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสำนักงานเขตหลักสี่สภาเกษตรกรแห่งชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครปฐมศาลอุทธรภาค 1วิรัตฟาร์มกระทรวงการคลังสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 6กองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ชมรมรู้คุณแผ่นดินศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณโดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที สำหรับแจกันดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำมาถวายโปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาตัวภายในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อพระราชทานเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกคนสามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปีนีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ